สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ชมต่อคลิปเลยครับ มาถึงหมายแล้วครับพี่น้องมาถึงหมายแล้ว ห่างใหญ่ดิ จะพาไปดูหมายของเราครับ อุ้ยทางนี้ไปเจอหน่อไม้ลายเลยพี่น้อง อือนี่ครับ โอ้โห นี่ครับขนาดรัง ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ เดี๋ยวออกไปเตรียมความพร้อมก่อนครับเนาะ แต่ตอนเอานี่ไม่ได้อัดคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าทางนี้ก็ยังอันตราย เดี๋ยวออกไปตั้งกล้องไว้อยู่นอกพุ่นแล้วครับ อืมโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าเหยียบไม้ดิ
โอ้ก็อยากถ่ายรูปว่ะ
ไปครับพี่น้องถอยก่อนครับ เดี๋ยวไปตรวจเช็คความพร้อมอีกครั้ง นี่ครับอยู่ใกล้ตลิ่งพี่น้อง ไป แม่ใส่ชุดมา
โอ้มีแต่ยูทูบเบอร์ซะนี่ ย่อเฮ้ย
ต่างกล้องอยู่นอกไปได้นี่ หานี่ นี่ครับความพร้อม
พร้อม
มีธรรมเนียครับ เชื้อเพลิง
เอาหัวอีกบ่
วัตถุดิบของเราก็มีใบไม้ห่อเฟือง
หัว เอา เอามือเนี่ยลงแน่น่ะเออ
นี่คือวัตถุดิบครับวัตถุดิบเตรียมวัตถุดิบ
ยกมือแน่น่ะ ลงยูทูบนะ
เตรียมวัตถุดิบ มาให้เป็นควันมาก ควันน้อยๆเนาะพี่น้อง นี่ครับทีมงาน ยอดครับฝากติดตามด้วยนะครับ นี่อัดให้เบิ้งเลยครับตอนต่อไป เดี๋ยวสิอัดไว้เดี๋ยวตอนใส่สุดยางเขาเด้อพี่น้องวันนี้ก็สิสงบ ปิดคลิป
เติมอย่างงามเนาะ เฮ้ยเอาติ๊กไปตากแดด
อืม
ติ๊กไปตากแดดให้มันแห้งไล่
ใส่ชุดยานอวกาศสิก่อนครับ
บ่มีกินนี่
ป้องกันป้องกัน
คนละสุดา
ใส่ชุดยานอวกาศก่อน ตรวจเช็คความพร้อมก่อนละหมุนตัวหมุนตัว มีหมองขาดมุ้ยเช็คดู
ฮะ
เช็คความพร้อมดูมีขาดมองมีชำรุดไหม มีชำรุดวะ ตรวจเช็คความพร้อมก่อนนะครับ นี่ครับพาเลาะทุ่งก็มาครับมื่อนี้
ใส่ดีๆนะ
เลาะทุ่งเพิ่นก็มานำ
เอายังไม่สิ
เพิ่นมาเลาะห้วยมื่อนี้เพิ่นไม่ได้เลาะทุ่งครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์เลาะทุ่งก็มาครับมื่อนี้
เจอข้าวแล้วพาเล่
เพิ่นหูยินข่าวครับเพิ่นหูยินข่าว
นี่เอกช่องเขาได้หนิงพาเล่ได้
เพิ่นหูยินข่าวว่า
เล่เลาะทุ่งได้เลยนะ
ว่ามนุษย์ต่างดาวลงเพิ่นมาเบิ่งครับ
ดีๆได้
หน้าเราบอก
คือว่า
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ได้มั้งนี่ครึ่งนี้
เช็คความพร้อมก่อนครับเช็คความพร้อมก่อน
ตักใส่กันเอา
โอ้แม่บ่เลย
ไม่ขาดไม่รั่วดูช่วยกันเด้อพี่น้องหัวมองใด
หยัง เอาออกยัง
ดูลงกัน
เอายังออก
คิดไหม ลงลงกัน นี่แหละทุกนาก็ไม่เหยยังเลย
เอาละ เฮ้ยสิบลุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย สิบรุดเลย
สิบแตกอันนี้มันลุดละอันนี้มันลุดซื่อ
เรียม เตรียม เมื่อกี้เขาอะไร ไม่เหลือเลย ไม่ยังไง
วัตถุดิบก็พร้อมแล้วครับ
หนาก่อนไหม
นี่ใบยูคา
พี่อยู่บอกเปิ้งโอเค
ด้านในก็เป็นเฟืองเฟืองแห้งเขานี่แหละ
ผ่านมุยผ่านเปิง ผ่านเอกผ่านสิงห์ครับแล้วก็
ฮัลโหล
ที่
ไป
ใส่ไหมใส่ไหม
ใช่ ใช่ไหม ชายม่อน ผ้าแดกครับ วันนี้ครับ
พากินพากิน
ผ้ากินครับผ้ากินว่าพิษว่าพิษ
อืม
เออ
น่าจะบ่สะดวก
ยัง โยนนั่นเนี่ยฮัน
แม่หลุดให้เราไหมหัน
มาแนวอันนี้มันฮักเหรออันนี้มันฮักซื่อ
คือหัวเว้ยชนเลย
เป็นยังไงเฮ้ยพร้อมอยู่บ่ล่ะคืออยู่บ่
คิดมันคือจากหัวเว้ย
บอกว่าล่ะเราเอาโตอยู่ล่ะ
นี่แหละอ่ะ
เนี่ยเราเอาโตอยู่วาง นี่ทำไง รูดเจรูด
นั่นคือจะบอก
คือ
ดี
หน้านี่
ใบมันก็ลูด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 ออก
หูนี่
ไอ้น้องไอ้น้องไป
สุดเร็ว
น้องพ่อน้องโอ้อู้อู้
เอาอยู่ตรงเผาเนี่ยบุจุดไฟไว้สินี่
ออกมาไกลๆออกมาอยู่ที่เลย
ใส่ยังเรา
โอ้ ยังเด้ นี่ครับพระเอกตัวเด็ดเลยครับเนี่ย
อืม
นี่ครับตัวจะวิ่ง
ตัววิ่ง
หัวเบาเล่าด้วยพี่น้องนี่แหละคนที่แลนเขาไปแอลคุครับ
ตัวจี๊ดปะ
อืม
ตัวจี๊ด
เพื่อนนี่ละเบื้องหน้าเพื่อนไว้โดด จื้อคุมตาเพื่อนไว้
<laughs> ตัวตาเลยเลย
เพื่อนนี่ละครับ
ตัวตากำบ่
วัตถุดิบพร้อมแล้วแต่ คนของเรายังไม่พร้อมครับ ตรวจเช็คสภาพก่อน
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ เฮ้ยแล้วบ่มุ้ย โอ้ข้างน้ำมันคือของตัวปะมันบ่มันบ่
บ่เข้าล่ะ แต่เกงสองสั้นเพิ่นนี่เลย
ชุดหนาดีครับชุดหนาดีบายพร้อม
คู่เลยบ่
มีดมีดมีดอยู่ไหนมีด
หน้า
มีดมีดหนารถได้
มีดใส่คู่ไปเลยนะจอ โอ้ยไป
มีดใส่คุไป
เอาห้องจุดไฟไว้เลยเนาะ เวลาไปรับเอา
เอาเลยนี่
ห้างมันมาไหม